ใช่ค่ะก็คิดว่าจริงๆเป็นคนไม่ค่อยขับรถแต่ว่าไหนๆก็จบแล้วไม่รู้จะอะไรให้ตัวเองก็เลยเอาซื้อรถละกัน
จริงๆพี่เข้มออกเงินดาวให้ไหม
อุ๊ย
<laughs> อะไรนะ
เอาเงินดาว
เออตกใจพี่ตกใจ
ตายแล้ว
ครับ เดี๋ยวซื้อน้ำมันให้ฮะเดี๋ยวซื้อน้ำมันให้
อาเออมาแพง
น้ำมันแพงนะน้ำมันแพงนะ
น้ำมันพืชครับน้ำมันหมู
อ๋อ
รถพังนะ
ถูกทาง
<laughs> เผื่อเอาติดรถไปทำกับข้าว
มีแผนเรียนต่อไหมคะ
อา
มีแผน
มีแผนเรียนต่อไหม
มีค่ะกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเรียนต่อปโทค่ะ
ค่ะ ค่ะปอโท
แต่ว่าตอนนี้ก็ดูก่อนว่าละครเป็นยังไงถ้าหนักมากก็อาจจะรอเป็นปีหน้าก่อน
มีสนใจสาขาวิชาไหนเป็นพิเศษไหม
มีอยากเรียนบริหารค่ะกำลังคิดอยู่อาจจะเรียนโทบริหาร
ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากบริหารล่ะครับเพราะในเมื่อเราเรียนนิเทศมาก่อนหน้านี้
คือจริงๆในอนาคตคือมี2ทางที่เราอยากจะลองทำคือ1คือเป็นเบื้องหลังไปเลยอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะทำธุรกิจกับตัวเองให้ตัวเองนี่แหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเรียนเพื่อที่เอามาปรับใช้ในการทำงานของตัวเราเองด้วย
เข้มก็ไปยินดีเนาะมันนะ
เอาอะไรไป
หอบ
ครับ
ให้น้อง
ดอกไม้ไปยินดีด้วย
ก็เป็นช่อดอกไม้ครับผมส่วนของขวัญก็
ค่ะ
เดี๋ยวหาให้ครับผม
อา
อะไรอะอะไรเอ่ย
จะอยากได้อะไรบอกไปเลยลูก
เออบอกตรงนี้ไปมันหลักฐานมีใน YouTube
เออบอกไปเลย เนี่ย
แบบพูดลอยๆพุ่งๆอ่ะ
พูดตรงๆไปเลยพี่จำได้
ลอยไปไกล
กระเป๋า
อยากได้รถอีกคัน
เลย
โอ้โฮ
อยากได้เป๋าอยากได้เป๋า
บอกเจ้าห้างนี้ซื้อได้
กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
อา
เอาช็อปไหนเลือกเลยเนี่ย
เออแบรนด์ไหนดีนะ
Chanel Chanel มี
ใช่แล้ว
ได้
อาทำไมต้อง
ไม่มีปัญหา
เออทำไมเสียงมันระทวย
อยู่แล้ว
นี่สักขีพยานแล้วนะว่า
ขนาดนั้นนะคะ
สัญญาแล้วนะกลางสื่อเลยนะ
ได้ครับ
อา
อ่ะพี่แค่ถามเรื่อง feedback ละครหน่อยแค่ตอนแรกเรตติ้งก็
โอ้ ปังมาก
อืม
ครับ feedback ละครก็ดีมากๆนะครับผมในทั้งในแบบว่า Trend Twitter ในอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังคอยช่วยกัน support กันดีมากๆนะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราต่อไปครับผม
ค่ะ อืม
อันนี้คือเล่นเป็นตัวเองเหรอคะหรือว่า
อา <chuckles>
ไม่เขาบอกมา
ครับใครๆก็บอกว่าเป็นตัวเองครับ
เขาบอกว่า
อา
แต่กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ผมต้องเรียนมา17ปีเลยนะพี่
อ
โอ้ทั้งชีวิต
ต้อง
า
เลยนะ
ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ ภาคอีสานใช่ครับ
ทำไมอยู่ดีดราม่าเลยอ่ะ
เพื่อเล่นละครเรื่องนี้เลยครับ
ละครเป็น comedy นะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
มันใกล้ตัวครับมันด้วยความทะเลน
อืม
ของตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันค่อนข้างที่จะปรับได้ง่ายครับปรับได้ง่าย
อืม
แต่จริงๆก็ไกลตัวอยู่เหมือนกัน
โอ้พอเดี๋ยวทำ
เพราะพี่ ฮะ
ไม่ไกล
ไม่ไกล
ไม่ไกลเลย
ไกลเลย
ตรงไหนที่ว่าเหมือนตรงไหนที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนพี่เข้มทุกอย่างตรงไหน
ครับให้เอาปากกามาวงเลยฮะ
ที่มุกดาคิดอ่ะ
อา
คือเวลาที่เขาเล่นอะไรสนุกสนุกตลกตลกเล่นมุกค่ะจริงๆเขาก็เป็นคนเข้มเป็นคนทะเลนแต่ว่าอีกมุมหนึ่งในชีวิตจริงเขาจะค่อนข้างเงียบด้วย
อืม
อา
ค่ะเขาก็เลยพยายามขัดตลอดว่าเขาไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อา
แค่บางมุมฮะแค่บางมุมแค่บางมุมมันด้วยละครมันสนุกด้วยครับแล้วมันด้วยพี่เพชรด้วยองค์ประกอบต่างๆที่มันมีของเล่นให้เราได้เล่นด้วยครับในฉากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยปล่อยได้สุดทุกฉากครับปล่อยได้สุดทุกฉาก
อืม ค่ะ อืม
แฟนๆก็รอการกลับมาของคู่เรา
แบบ comeback คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะแฟนๆแฟนๆก็รอการกลับมาพอละคร on ก็อย่างที่เห็นค่ะทุกๆคนก็ส่งความคิดถึงมาไม่ว่าจะเป็นใน Twitter รวมถึงเรตติงทุกๆอย่างก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รอแล้วก็ติดตามกันมาตลอดค่ะ
อืม อืม
จริงๆมันกดดันไหมก่อนที่มันจะ
นอกจากเรา
on ว่าคู่เรากลับมามันจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมไหมเพราะมันเหมือนแบกความคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆมีแต่ความตื่นเต้นอยากจะดูพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละครับผมก็ ด้วยผลงานทุกชิ้นที่เราได้ทำเราค่อนข้างที่จะใส่ใจมากๆแล้วก็ลงรายละเอียดกับตัวละครของเราเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่า ละครเรา on ก็น่าจะมีคนที่ชอบเพราะมันด้วยละครที่มันเบาสมองมากๆด้วยครับมันเป็นละคร comedy ที่ทุกคนแบบสามารถดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของกระแสเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูครับก็ต้องลุ้นแฟนๆ
เออ
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็รอให้กำลังใจเราเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็เห็นว่าก่อนละคร on ให้เดินสายไปรำบวงสรวงกันแบบเต็มที่มาก
ครับทำบุญครับทำบุญค่อนข้างหนักครับมีช่วงจังหวะที่ว่างตรงกันพอดีก็เลยได้ไปทำบุญร่วมกันค่อนข้างบ่อยครับ
ค่ะ
อืม
นาคานาคี
แปลว่าจริงๆต้องคาดหวังว่าแบบละครเรื่องนี้ จะต้องดังอะไร บวงสรวงขนาดนี้ละ
เอ่อ อ๋ออันนั้นเราไปสร้างพระกันค่ะ <chuckles> ไม่
เออ
อ๋อ
เราก็มีขอพร
มีขอมามีขอมา
มีขอไหมคะ
ปกติค่ะแต่ว่าไม่ คือเราสองคนทำงานเต็มที่ค่ะถามว่าเราคาดหวังไหมเราแค่คาดหวังให้ทุกๆคนมีความสุขให้งานออกมาดีค่ะเราก็อยากให้
แล้วเราทั้งคู่สายมูมะ
อืม
หนูเหรอคะ
นอกจากแม่เราที่มูแล้วแม่เราแม่หนิงมูแล้วเรามูไหม
อ๋อ
ถ้านางใส่มูอย่างงี้
อืมแม่หนิงมูคนเดียวก็โดนเราหมดทุกคนค่ะเพราะว่าเราต้องไปไหว้พร้อมกัน
อา
<chuckles>
ค่ะล่าสุดแม่หนิงไปมีแบบลำแบบ แปลกๆด้วยอะไรเงี้ยโอ้
แม่ขอเรื่องอะไรไว้ก็ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้บอกแค่ว่าแก้บนไปพร้อมกันนะลูก
ครับ
อ๋อเหรอ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ครับมารู้วันที่จะไปแล้วครับ
ก็คือ อ๋อค่ะ
เออ
จริงๆพอไปอยู่ตรงนั้นเรามีบนอะไรไหมหรือว่าขอให้สองหลักเรตติ้งสองหลัก
บอกว่าต้องไป จริงๆ ส่วนใหญ่จะขอในเรื่องของสุขภาพทั้งตัวเราเองแล้วก็ขอในสุขภาพครอบครัวทั้งหมดครับผมเพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนไปทำงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ขอ
อืม อืม
ให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของเราทุกๆผลงานครับ
อืม
อ๋อค่ะของมุกก็ขอไม่ต่างจากเข้มเท่าไรค่ะก็ขอให้การงานราบรื่นมีงานมาตลอดแต่ว่าไม่ได้ถึงเป็นการบนแค่แบบขอพรสบายๆ
อย่างไปถ้ำนาคาล่าสุดเหมือนกันช่วงนาคานาคีช่วงนี้ก็มี drama ต่างๆ
มีคำว่า VIP อะไรอย่าง
ครับ
VIP
งี้น่ะของเรา
คนบันเทิงอืม
ครับ
โอ้หนูจองนานมากเลยนะกว่าจะได้ไป
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไปค่ะ
จริงๆเราโก เอ่อกลุ่ม group เราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตามระบบทำตามกฎทุกอย่างนะครับผมจองก็ต้องจองตามระบบของเขาทุกอย่างเวลาจะไปเราก็จองล่วงหน้าไว้เป็นเดือนเหมือนกันก่อนที่จะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเราก็ค่อนข้างจะไปให้ตัวเล็กมากที่สุด
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยที่จะรู้สึกว่า ไม่อยากให้เป็นอย่างที่เขาว่ากันเป็น VIP เป็นอะไรอย่างงั้นไปเราขอเดินสะดวกเดินสบายทำตามในจุดที่เขามีกฎมีกติกาทำตามกติกาเขาครับ
อืม อืม
ก็ ตามกฎหมดเลยเนาะ
เหมือนกันนะคะไปกับเขา
มุกดาล่ะคะ
ครับ
<chuckles> เขาจองให้
เออค่ะ
อา
ล่าสุดเห็นบอกว่าเข้ม เปลี่ยนคู่จิ้นแล้ว ยูโรกับ
ไปจิ้นยูโรเหรอครับ
ยูโรกับพี่เบนกับเบน
จริงๆมันด้วยความที่ผู้จัดการเดียวกันเราสนิทกันมากๆแล้วมันเล่นด้วยยูโรอะครับด้วยยูโรมันก็เป็นเด็ก
อืม
talent อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะชอบเล่นชอบ แกล้งชอบหอมอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็จะมาจับจิ้นกัน
อืม
ค่ะ
แล้วเราชอบไหมคะ
โอ๊ยหมายถึงอะไร
ฮะ
แบบว่าแบบชอบถูกหอมอะไรอย่าง
ดูหน้าอ่ะดู
อ๋อ
เงี้ย
เออ
จริงๆอะมันด้วยพวกเราเนี่ยเป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้ว
เออ
เป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้วก็ชอบหอมหอมมาก็หอมกลับ
เออ อา
เราไม่โกงอยู่แล้ว
ไม่โกง
เขาเขินมะเขาเขินมะ
เพราะเราหอมผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวเขาตบเอา
เออ
นะครับก็หอมผู้ชายได้ก็หอม
<laughs>
หรือ
ครับ
อ่ะแล้วพอผู้ชาย
ว่า
อา
หอมแล้วเราเขาเขินมะ
มันเป็นฟีลแบบสนุกครับผมสนุกแล้วยูโรเวลามันเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นแบบ
อืม
จริงจังนะ
สนุกสนานของมันมันชอบให้คนด่าครับ
อืม
เอ๊ะหรือว่าเข้มเป็นสามีชั่วคืนของยูโรคะ
อุ้ย
อุ๊ย
โปรโมทละครไง
ไม่ไม่เป็นไม่ได้หรอกครับปวดหัวครับปวดหัวครับ
เออ
เออ
มุกดา
ถามคู่จิ้นเราไหมว่าเขาโอเคไหมเออถ้าเราจะไปจิ้นกับผู้ชายอ่ะ
เออ
ให้นางจิ้นไหม
ถ้าเขาอยากไปทางนั้นก็ให้เขาไป
เออ
อา
ไม่ล้างซะหน่อยเหรอ
เออ
อา
โอเคกลับมากลับมาอย่าเพิ่งไป
อ
เอออ่ะสุดท้า
<chuckles>
า
ยแล้วเรารู้สึกไงว่าพอคู่เรากลับมาเรตติ้งมันก็ปังการันตีว่าคู่เราก็ยังอยู่ในกระแสเรามัน
อ่ะ
อืม
โล่งใจมาหรือว่ามันเออสบายใจแล้วว่า
มันคือจริงๆอะเราก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานมากๆความต่อเนื่องเนี่ยก็มีมาตลอดทั้งในช่วงที่ละครโซ่เวรีจบเราก็จะมีช่วงที่ละครของเราไป on ต่างประเทศเราก็ยังมีได้มาเจอกันได้มาอยู่ใน
อืม
social อยู่ตลอดเวลาได้เจอกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วแฟนคลับเราก็ไม่เคยที่จะหายไปไหนก็
อืม
โตมากับเราก็อยู่กับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านนะครับผมที่คอย support กันแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนคอยอยู่เคียงข้างพวกเราแบบนี้ไปนานๆครับ
อืม
ได้ละ
โอ้ตอบไปหมดเลยเนาะ
อา
ฮะพูดไปหมดแล้วเหรอ
ตอบไปหมดเลย
เออไม่เหลือเลย
อา
ค่ะก็อย่างที่เข้มบอกค่ะก็แฟนๆของเราทั้งสองคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ตลอดไม่ว่าผลงานเราจะออกมาเท่าไหร่แฟนๆก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนทุกๆบ้านมากๆเลยนะคะก็ขอให้ทุกๆคนติดตามเราทั้งสองคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืม อืมก็ยังมีลุ้นให้เป็นคู่จริงอยู่นะคะ
ค่ะ
มันยังกด
อา
<chuckles>
ดันอยู่มะกับคำถามเนี้ย
มีไหมหรือว่าชิลแล้ว
เออ
เออ
ชินแล้วครับ <chuckles> ทั้งชินและชิลครับผมมันด้
ตั้งแต่โควิดจนโควิดจะจางแล้วเนี่ย
วยพอเราอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ว่ามัน มุกดาก็เป็น buddy ที่ดีต่อเราเป็นเพื่อนเป็นคนทำงานด้วยแล้วมีความสุขแล้วก็มีความเข้าใจกันได้ดีมากๆครับผม
อืม อืม
มันก็เป็นแบบนี้มันก็ดีครับเป็นดีอยู่แล้วครับ
อืม
มีโอกาสไหมคะสักนิดหนึ่ง
หือ
<chuckles> มีโอกาสที่จะ
มีโอกาส
ผีผลักอย่างนี้
เป็นคู่จริง
ผีผลัก
เออ
ผีผลักเหรอ
ผีผลัก
ตอนนี้ผียังไม่ผลักค่ะ <chuckles> เออก็เป็นเพื่อนกันค่ะตอน
อา
ครับ
นี้คือเข้มกับมุกก็เราร่วมงานกันแบบเนี้ยสบายใจค่ะเรามีอะไรเราคุยกันได้ตลอดเราปรึกษากันได้ตลอดไม่ว่า
อืม
เราจะเล่นหรือเราจะทำอะไรกันเราชิลกันมากเพราะว่าแบบเราค่อนข้างรู้นิสัยกันแบบประมาณ
ครับ
อืม
โอเค
ค่ะโอเค
เข้มค่ะนิดนึงค่ะแบบ
ขอบคุณค่ะ
อาๆ
ว่าเหมือนเราเหมือนล็อตที่ใกล้จะหมดสัญญากับช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต่อไหมคะหรือว่ายังไง
ต่อเรียบร้อยครับผมต่อแล้วครับต่อแล้วครับ
ต่ออีกกี่ปี
อะไรนะครับ
ต่อกี่ปี
ก็ ประมาณหนึ่งครับ <laughs> ครับผม
20 ปีเหรอ 20 ปีเลยเหรอ
ฮะประมาณก็อยู่ตามมุกอะครับ
เอาเลิกรักกันทั้งคู่เลยเอา
อยู่ครับต่อแล้วครับต่อแล้วครับก็
คือมุกก็ต่อแล้ว
ครับ
ต่อแล้ว
อ๋อ
<chuckles> ต่อของมุกต่อก่อนเข้มค่ะเพราะว่าสัญญาของมุกหมดก่อน
อ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ ตัวเองอินเสิร์ตสวยๆ โปรโมทให้ประมาณ1,000 รอบนะ